ขอให้พ่อช่วยอธิบายคำว่า อริยสมาธิ หมายถึงอะไรคะ
อริยสมาธิหมายถึงสัมมาสมาธิ ตรวจสอบความถูกต้องได้จาก บริขารสูตร อังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต อังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาตนะ แล้วก็ ต้องเข้าใจว่าสัมมาสมาธิ คือเอกัคคตาแห่งจิต ที่ประกอบด้วยองค์เจ็ด นี้เรียกว่าอริยสมาธิ นี่นะนี่ คือ คือสติปัฏฐานนั่นเองสติปัฏฐานเนี่ย จะต้องมี อริยสมาธิ ถ้ามิจฉาสมาธิคือจดจ้องต้องการอยู่ที่อารมณ์เดียว แล้วก็อยากสงบอยากเป็นโลภะ สมาธิใดที่เป็นไปในอกุศล นั่นชื่อว่า มิจฉาสมาธิ และพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัส กับ พระมหาจุนทะ ในพระไตรปิฎก เล่มที่สิบเจ็ดสันเลขสูตร ชนเราอื่นเขามี มิจฉาสมาธิ พวกเราทั้งหลาย จักต้องมีสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิอย่างเช่นว่า เรากำลังได้ยินเสียง ที่กำลังปรากฏอยู่ขณะนี้ เนี่ยสัมมาสมาธิ ก็คือ พิจารณาทันที เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ นี่คืออริยสมาธิ และพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัส ใน อมตะสูตร นะฟังให้ดีอมตะสูตร สังยุตตนิกายมหาวารวรรค ตรงกับพระไตรปิฎกภาษาไทย มหามกุฏเล่มที่สามสิบ ท่านท่านตรัสเกี่ยวกับจิตตั้งมั่นนะ จิตตั้งมั่นก็คือจิตเป็นสมาธิ เธอทั้งหลายจง เจริญสมาธิอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายถึง สัมมาสมาธิ อย่างเช่นที่ขอยกตัวอย่างมา ในอมตะสูตร เธอทั้งหลายจงมีจิตตั้งมั่น ด้วยดี ในสติปัฏฐานสี่อยู่เถิด อย่ามีจิตไม่ตั้งมั่นอยู่เลย และอมตะ จะพึงมีแก่เธอทั้งหลาย อมตะก็คือมรรคผลนิพพานตามลำดับขั้นของพระอริยบุคคล แล้วก็ คำว่าจิตจิตไม่ตั้งมั่นนะ จิตไม่ตั้งมั่นจะทำยังไง จิตฟุ้งซ่านไม่มีวิธีอื่นไม่ใช่หลีกไปนั่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเธอจงพิจารณาขันธ์คือรูปนามทั้งหลายทั้งกลางวันกลางคืน ประพฤติดุจบุคคลผู้มีไฟไหม้ศีรษะ จิตเราไม่ตั้งมั่นสมมุติขณะเนี้ย จิตเราวอกแวกคิดไปโน่นไปนี่เราก็พิจารณาลงไปทันที ตรงตรงตามที่ตรัสไว้ใน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานในมหาสติปัฏฐานสูตร จิตไม่ตั้งมั่นหรือจิตฟุ้งซ่าน ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนั่นน่ะดับไปแล้ว ฟุ้งซ่านอีกก็พิจารณาอีกอันนี้คือจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นด้วยดีในสติปัฏฐานสี่อยู่เถิดนี่เป็นคำตรัสสอน ของพระพุทธเจ้านะ แล้วก็ <coughs> พระอุปติสสะเถระเนี่ยท่านกล่าวไว้ในวิมุตติมรรคนะ ชาวพุทธจะต้องมีคัมภีร์สำคัญ ทางพระพุทธศาสนา ทุกเล่มมีไว้เพื่อ ศึกษาให้เข้าใจและก็ แก้ข้อสงสัยของเพื่อนชาวพุทธ ที่ว่า เราสนทนาธรรมกันเนี่ยเพื่ออะไร คุยธรรมะกันนี่เพื่ออะไร เพื่อ จะได้รู้ว่าไอ้ที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยถูกหรือผิด ถ้าผิดไปจากคำตรัสสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มีในพระไตรปิฎก เราก็จะต้องแก้ไขให้ถูกต้อง ตามพระไตรปิฎก ถ้าผิดพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในมหาปเทสสูตรถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีในพระสูตรในพระวินัยคือในพระไตรปิฎก ภิกษุนี้รับมาผิดแล้ว เธอทั้งหลาย พึงทิ้งคำคำนี้เสียทีเดียว ถ้าไม่มีในพระไตรปิฎก แล้วเอามาสอนผู้อื่น นอกจากจะเป็นกล่าวตู่พระตถาคตแล้ว ยังทำลายพระสัทธรรมคือคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระพุทธศาสนาให้อันตรธานคือเสื่อม ไปอีกด้วยเพราะฉะนั้น ขณะที่เรากำลังสนทนาธรรม กันอยู่นี่ เราก็มี สภาพธรรมอ่าคือเสียงได้ยินใช่ไหมเราก็พิจารณาลงไป เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเกิดดับ กำลังพูดคุยกันอยู่นี่เราเข้าใจพิจารณาลงไปเข้าใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็พิจารณาลงไป ไม่เข้าใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับมีหนทางเดียวไม่มีหนทางอื่นและเป็นข้อปฏิบัติที่ถูกต้องตรวจสอบได้ในพระไตรปิฎก ในโมคคัลลานสูตรพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสกับปริพาชกวัชโคตเราตถาคตพิจารณารูปนามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับจึงตรัสรู้